เป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ
โอเคเลย โอเคเลย นี่ ติดไว้พ่อใช้เฮ็ดงาน
พัดลมโซลาร์เซลล์
เวลาพ่อมาใช้เฮ็ดงาน พ่อก็สิมานั่งอยู่หม่องนี้แหละ นี่ นี่ นั่งโต๊ะเขียนหนังสือพ่อ พ่อก็จะนั่งแล้วก็จะได้บ่ต้องใช้ไฟฟ้า เปิดมา
เวลาไฟดับก็ยังมีตัวนี้นะกลางวัน
ใช่
แล้วก็มันมีแบตเตอรี่กลางคืนก็ใช้ได้แต่บริหารเอา กลางคืนจะเปิดได้น้อยกว่ากลางวันนะ ชั่วโมงใช้งานอ่ะ
ลมพัดกำลัง
AML Solar 1,000 กว่าบาทครับ สายได้ติดผนังแบบนี้ สายแผงเขาให้ไป 5 เมตร
ใช่
แผงเราติดอยู่ข้างบน
ติดบนหลังคา อันนี้ก็คือ แต่ต้องเข้าใจได้ว่าอันนี้มันบ่แฮงส่ำพัดลมไฟบ้านเด้
15 วัตต์
แต่มันก็ซ่อยให้เย็นนี่ เย็นอยู่เย็น
ใช่ ยิ่งถ้าช่วงไฟดับมันก็ช่วยได้เนาะ
อันนี้ก็ไว้พ่อมานั่งเฮ็ดงาน พ่อกับมาขี่กันก็มีพัดลมใส่
ส่ายให้ดูหน่อย
ส่ายได้
กดส่าย นี่
ส่ายได้
นี่
เนี่ย ครับ หมุนตรงนี้ก็ได้
หมุนตรงนี้ก็ได้
หมุนตรงนี้ก็ได้ นี่ นี่
สั่งเปิด ดึงก็ได้
ดึงก็ได้ ดึงสะดวกกว่า ลมเย็น
โอเค
น้องอุตส่าห์บ่หมุน สนใจก็ตามได้ที่
ตะกร้าได้เลย
ตะกร้าได้เลย จิ้มจิ้มได้เลยค่ะ